นิยายเรื่อง ตวนรัก สัญญาใจ ตอนที่สิบหก จากสี่โมงเย็นกลายเป็นสี่ทุ่ม ฟ้าเริ่มจะมืดมิด ภัทราวีนั่งชันเข่าอยู่ที่ระเบียงหน้าบ้าน เพื่อรอธนภัทรกลับมา รอแล้วรอเล่าก็ยังไม่มีวี่แววว่าชายหนุ่มจะกลับมาตามที่เคยสัญญาเอาไว้ หรือมันจะเป็นเพียงลมปากอีกแล้ว พี่พีเคยจำสิ่งที่ตัวเองพูดได้บ้างหรือเปล่าคะ หรือแค่หลอกให้เธอดีใจเล่นเหมือนกับในอดีต เข็มนาฬิกายังเดินต่อไปเรื่อยๆ แน่นอนว่ามันจะไม่หยุด หากมันไม่ตายลงไปเสียก่อน เหมือนกับหัวใจของเธอ หากหยุดเต้นก็คงจะไร้ลมหายใจเช่นกัน แต่ทว่าตอนนี้เหมือนว่ามันกำลังอ่อนแรง เต้นช้าลงเรื่อยๆ เพราะรูปถ่ายที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอโทรศัพท์ของเธอตอนนี้ ไลน์แจ้งเตือนเข้ามา ทางข้อความและรูปภาพ ตอนแรกเธอไม่อยากจะเปิด เพราะคนที่ส่งเข้ามาก็คือลดาวัน แต่ก็ต้องขอบคุณผู้หญิงคนนั้นที่ทำให้เธอได้รู้ว่า พวกเขาอยู่ด้วยกันจริงๆ ช่วงเวลาดีๆมักจะสั้นเสมอ และนั่นคงเป็นคำปลอบโยนที่ธนภัทรพยายามจะฝืนใจทำเพื่อเธอ สิ่งที่ทุ่มเทให้เขาทั้งหมด เป็นสิ่งที่ไร้ค่ายิ่งกว่าเศษดิน ไม่ว่าเธอจะทำอะไรในสายตาของชายหนุ่ม คนที่เป็นฝ่ายผิดก็คือเธอกำลังหลอกตัวเองอยู่หรือเปล่า ทางที่เจ็บแทบตาย แต่ก็พยายามบอกกับหัวใจตัวเองว่าไม่เป็นอะไร ไม่เจ็บหรอกพิง ไม่เจ็บแล้วทำไมถึงได้ร้องไห้ กี่ครั้งแล้วที่ต้องแอบมาร่ำไห้เพียงคนเดียว ร้องต่อหน้าเขาไม่ได้ เพราะกลัวจะถูกตราหน้าว่าสำออย ต้องทำอย่างไร เขาถึงจะหันมามองกันบ้าง ไม่มีการโทรตาม เพราะไม่อยากจี้จุกจิกกับความเป็นส่วนตัว หากเขาไม่มาก็คือไม่มา นัดที่เคยบอกเอาไว้เป็นอันต้องยกเลิก เธอหวังกับวันนี้มาก เพราะดีใจตั้งแต่เช้า อยากจะสร้างความทรงจำดีๆร่วมกับธนภัทร แต่เขาจะมาหรือเปล่า ถ้าคำตอบคือไม่ ก็น่าจะโทรบอกกันก่อนสักนิด หญิงสาวหมดแรงที่จะลุกขึ้น แล้วเดินกลับเข้าบ้าน เธอนั่งกอดเข่าตัวเองอยู่อย่างนั้น ซบหน้าลงปล่อยให้น้ำตาไหลริน แต่งตัวสวยหวังให้เขาประทับใจ แต่สุดท้ายกลับเป็นแม่สายบัวรอเกอร์ ช่างน่าขำเสียจริงๆ คนเราจะอดทนต่อความผิดหวังและช้ำใจได้นานเท่าไหร่กัน ทำแค่ไหนเขาก็ไม่เคยเห็นค่า เธอฝากหัวใจไว้ที่ธนภัทร แต่เขากลับฝากหัวใจตัวเองไว้ที่ใคร ถึงความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้น มันจะไม่ถูกต้อง แต่ถึงอย่างไร เธอก็มีสิทธิ์ในตัวธนภัทรไม่ใช่หรือยังไง ทวงสิทธิ์นั้นหลายครั้งแล้ว แต่เหมือนจะไม่เป็นผล รั้งได้แค่กาย แต่หัวใจเธอควบคุมไม่ได้ พิงจะอดทนอีกแค่ครั้งเดียวค่ะ ถ้าทุกอย่างยังคงเป็นแบบเดิมๆ พิงจะไปจากพี่พีเอง และครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้าย ถ้าเขากลับมา เธอก็จะทวงคำตอบที่ชายหนุ่มเคยติดเอาไว้ก่อนหน้า เธอปล่อยให้ข้อความไลน์ดังอยู่อย่างนั้นไม่หันไปสนใจไม่รู้ว่าใครที่เป็นคนส่งมาอาจจะเป็นธนภัทรที่ส่งมายกเลิกนัดหรืออาจจะเป็นลดาวันที่ส่งรูปมาเย้ยหยันเธอเหมือนเคยทะเบียนสมรสเป็นเพียงกระดาษแผ่นบางๆอย่างที่ชายหนุ่มเคยว่าเอาไว้คนนอกอาจจะมองว่าเธอกับธนภัทรเป็นคู่สามีภรรยาที่เหมาะสมกันแต่ใครจะรู้ว่าแท้จริงแล้วมันไม่ใช่อย่างนั้นเธอเคยได้ยินมาว่าอย่าเปลี่ยนตัวเองเพื่อให้เขามารักเพราะจะทำได้ไม่นานวันหนึ่งคุณจะรู้สึกเหนื่อยเพราะความรักที่ไม่เป็นตัวของตัวเองแต่รู้อะไรไหมเธอไม่เคยเหนื่อยเลยกับการที่ต้องฝึกทำอาหารแม้ว่าเธอจะไม่ชอบกลิ่นของน้ำมันและยิ่งเวลาที่มันกระเด็นใส่แขนจนแสบร้อนไปหมดแต่เธอก็มีความสุขที่เห็นผลลัพธ์ของความตั้งใจเพราะสุดท้ายแล้วธนภัทรก็กินฝีมือของเธอจนหมดถึงไม่ได้รับคำชมแต่การที่เขายอมทานอาหารของเธอนั้นนั่นแหละมันคือคำตอบที่ดังที่สุด บางทีเธอคงไปฝืนใจให้คนบางคนหันกลับมารักเธอไม่ได้หากคืนนี้เขากลับมาก็คงต้องเปิดใจคุยกันดังทุรันต่อไปก็คงจะเหนื่อยกว่านี้และมันไม่เป็นผลดีสำหรับเธอรวมถึงเขาเองด้วยรักความหมายของมันคืออะไรกันแน่เธอเคยคิดว่าคือการครอบครองแต่พอเอาเข้าจริงๆแล้วมันไม่ใช่เลยคำตอบมีให้เรียนรู้อยู่ทุกวันเธอครอบครองเขาได้แต่ตัวเท่านั้นแต่สิ่งที่ต้องการจริงๆก็คือหัวใจต่างหากและมันยากที่จะคว้ามันมาได้ในวันที่เธอเลือกเดินจากมาถามตัวเองว่าจะขอหัวใจตัวเองกลับคืนมาได้หรือเปล่ามันน่าจะได้เพราะถึงอย่างไรธนภัทรคงไม่ต้องการของไร้ค่าแบบนั้นหญิงสาวยกมือปาดน้ำตาออกไปในขณะเดียวกันโทรศัพท์ก็แผดเสียงร้องขึ้นมาเธอเกือบจะไม่รับอยู่แล้วเชียวแต่พอเห็นชื่อคนที่โทรเข้ามาถึงกับลอบยิ้มอ่อนๆอย่างน้อยเขาคงจะพอช่วยได้ยอมรับว่าเธออาจจะเห็นแก่ตัวณเวลานี้หัวใจมันอ่อนแอไปหมดขอแค่ที่พักพิงชั่วคราวพี่ชายของเธอพี่เจตกดรับแล้วกรอกเสียงลงไปตามสายเจตรินเงียบไปสักพักก่อนที่เขาจะตอบกลับมาแต่มันเป็นคำถามที่เธออยากจะปล่อยโฮออกมาอย่างหนัก พิงอยากให้พี่ไปรับหรือเปล่าเขารู้ได้อย่างไรมือบางกำโทรศัพท์ไว้แน่นก่อนที่จะเอามืออีกข้างปิดปากตัวเองแล้วร้องไห้ออกมาไม่สามารถกั้นมันไว้ได้จริงๆเธอรับมันไม่ไหวแล้วอีกสักสิบนาทีพี่จะรีบไปให้เร็วที่สุดเสียงทุ้มบอกอย่างอ่อนโยนแต่มันก็หนักแน่นในขณะเดียวกันลำคอของเธอตีบตันไปหมดเกินกว่าที่จะสามารถเอื้อนเอ่ยคำใดออกมาได้น้ำใสๆยังคงตกกระทบไม่หยุดไม่หย่อนทำให้ขอบตาแสบร้อนไปหมดพี่เจตคะเธอเหมือนเป็นผู้หญิงหน้าโง่คนดีๆทำไมถึงไม่รักทำไมถึงได้ทนโง่งมงายอยู่กับผู้ชายคนนั้นรักแล้วได้อะไรไม่เข็ดหรือยังไงกันภัทราวี อย่าร้องไห้ ถ้าไม่มีพี่อยู่ข้างๆ ไม่มีใครเช็ดน้ำตาให้นะเด็กดี พิงขอโทษค่ะ ขอโทษนะคะพี่เจต ขอโทษที่ตอบรับความรู้สึกนั้นไม่ได้ ทางที่คนที่คอยอยู่ข้างๆเธอ ก็คือเจตรินตลอดเวลา สายตัดไปแล้ว ชายหนุ่มไม่ได้ตอบอะไรกลับมา หญิงสาวปล่อยโทรศัพท์ให้ร่วงลงจากมือ ลำพังแค่จะวางมันลงกับพื้นก็ยังไม่มีแรง เธอนั่งอยู่ตรงนี้นานแค่ไหนกันแล้วนะ ต้องรออีกนานเท่าไหร่ ธนภัทรถึงจะกลับมาหาเธอ เจตรินขบกามแน่น ก่อนจะรีบเหยียบคันเร่ง เพื่อไปหาภัทราวี ถ้าเขาไม่โทรหาหญิงสาว จะรู้ไหมว่าวันนี้เธอมีนัดกับธนภัทร จะไม่โมโหขนาดนี้เลย เพราะเมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมา เขาบังเอิญเห็นเพื่อนตัวเองอยู่กับลดาวัน ร่างเล็กๆ ที่กำลังนั่งตัวลีบอยู่ตรงนั้น ใช่ภัทราวีหรือเปล่านะ ชายหนุ่มรีบลงจากรถ แล้วเดินเข้าไปหาหญิงสาวทันที แต่เหมือนเธอจะรู้ว่ามีคนเดินเข้ามา จึงได้เงยหน้าขึ้น ใบหน้างามที่เต็มไปด้วยหยาดน้ำตานั้น ทำให้คนมองรู้สึกจุกอยู่ในอก ทำไมคนที่มีสิทธิ์ทุกอย่าง ถึงไม่ดูแลของล้ำค่าเอาไว้ ส่วนเขา คนที่ได้แต่มองอยู่ห่างๆ อยากดูแลและกอดปลอบเธอแทบตาย แต่กลับทำไม่ได้ เพราะอย่างมากก็เป็นได้แค่พี่ชาย พี่เจต หญิงสาวเอ่ยเรียก แต่งตัวสวยแบบนี้ ไปหาอะไรอร่อยๆทานกันเถอะนะ พี่ยังไม่มีอะไรตกถึงท้องตั้งแต่ตอนเที่ยง เจตรินยื่นมือให้ภัทราวี เธอพยักหน้ารับ ก่อนจะลุกขึ้นโดยมีชายหนุ่มคอยช่วยเหลือเอาไว้ อย่างน้อยในวันที่ผู้หญิงคนนี้อ่อนล้า ให้เขาได้มีโอกาสเช็ดน้ำตาเธอก็พอแล้ว ความจริงตอนนี้ภัทราวีไม่มีความรู้สึกอยากจะกินข้าว หรือทำอะไรเลยด้วยซ้ำ เธอแค่อยากมีคนอยู่ข้างๆ ในช่วงเวลาที่ย่ำแย่แบบนี้ เจตรินเลี้ยวเข้ามาในร้านอาหารร้านหนึ่ง ซึ่งเป็นร้านที่เธอไม่เคยมา บรรยากาศค่อนข้างดี และตกแต่งอย่างสวยงาม ถ้าวันนี้เธอได้มากับธนภัทร มันคงเป็นวันที่มีความสุขมาก เหมือนพี่จะลืมของเอาไว้ ผิงยืนรอตรงนี้สักแป๊บนะ เดี๋ยวพี่วิ่งกลับไปหยิบของที่รถก่อน หญิงสาวพยักหน้ายิ้มรับ ก่อนจะเดินไปรอใต้ต้นไม้ต้นหนึ่ง ซึ่งค่อนข้างเงียบ เธอคว้าโทรศัพท์ขึ้นมาดู ไม่มีอะไรแจ้งเตือนจากธนภัทรทั้งนั้น มีแต่ของลดาวันที่ตั้งใจส่งมาเย้ยเธอเต็มที่ แต่พอไม่ได้เปิดอ่าน ผู้หญิงคนนั้นก็เลิกส่งมา เขาบอกให้เชื่อใจ แล้วทำไมถึงไม่มีความจริงใจให้กันบ้างล่ะ ทุกครั้งที่เธอจะทำอะไรลงไป ก็มักจะนึกถึงเขาก่อนเสมอว่าควรจะทำหรือเปล่า หากมันเสี่ยงที่จะทำให้ธนภัทรไม่สบายใจ เธอก็พร้อมที่จะละมือจากสิ่งนั้นทันที หญิงสาวถอนหายใจเฮือกใหญ่ด้วยความเหนื่อยล้า ไม่รู้ว่าป่านนี้เขาจะกลับบ้านไปหรือยัง เขาจะรู้ตัวบ้างหรือเปล่าว่าได้นัดเธอเอาไว้ หรือจริงๆแล้วจำมันไม่ได้ เพราะเธออาจไม่มีความสำคัญมากพอ หญิงสาวเงยหน้าเพื่อขับไล่น้ำตาออกไปแต่พอหันกลับไปมองอีกด้านภาพตรงหน้าก็ทำให้แข้งขาของเธอแทบจะทรุดลงกับพื้นกว่าที่จะพูดอะไรออกมาน้ำตามันก็ดันไหลรินลงมาเสียก่อนแม้จะรู้ว่าตอนนี้ธนภัทรอยู่กับลดาวันแต่ไม่คิดว่าพอได้เห็นกับตาตัวเองมันจะเจ็บได้ถึงขนาดนี้ไม่รู้จะบรรยายออกมาเป็นคำพูดได้อย่างไรหรือฟ้ากำลังลงโทษผู้หญิงคนนี้กันแน่ถึงได้ให้มาเจอกันโดยบังเอิญเธอไม่ได้เตรียมใจที่จะต้องมาเจอกับเรื่องราวแบบนี้ธนภัทรทำได้อย่างไรกันเขาทิ้งเธอให้รอตั้งหลายชั่วโมงลืมไปแล้วใช่ไหมว่าเวลานี้ยังมีผู้หญิงอีกคนที่เขาได้ให้คำสัญญาเอาไว้คงลืมไปแล้วว่าเธอก็ยังรอเขาอยู่ทุกลมหายใจแล้วเขาล่ะทำอะไรอยู่กับใครสุดท้ายถึงได้ลืมเลือกเธอคนนี้ธนภัทรยืนอยู่ตรงนั้นไม่ไกลจากเธอเท่าไหร่นักเพียงแต่มีต้นไม้พอที่จะบดบังเล็กน้อยแต่ก็พอจะรู้ว่าคนข้างๆเขาคือลดาวัน เหมือนเป็นผู้หญิงบ้าที่ยืนร้องไห้คนเดียวบางคนที่เดินผ่านไปก็เอาแต่มองด้วยความสนใจบางคนก็หัวเราะราวกับเป็นเรื่องขบขันแต่หญิงสาวไม่สนใจคนพวกนั้นเพราะตอนนี้สายตาของเธอยังจับจ้องไปยังร่างสูงที่เคยโอบกอดเธอในยามค่ำคืนมันอาจจะเป็นเพียงสัมผัสที่หลอกลวงแต่เธอก็มีความสุขกับมันมากการที่ต้องโกหกตัวเองในขณะนั้นพิงค์ขอโทษที่ให้รอนานพอดีว่าพี่เจตรินถึงกับหัวใจหล่นวูบอีกครั้งเมื่อเห็นคนตัวเล็กกำลังยืนร้องไห้ชายหนุ่มหันมองตามสายตาของหญิงสาวแล้วก็พบกับภาพที่ไม่น่าให้อภัยสองคนนั้นยืนใกล้ชิดกันจนแทบจะหลอมรวมกันได้อยู่แล้วการที่ภัทราวีเอาแต่ยืนมองแล้วร้องไห้อย่างเงียบๆแบบนี้ในหัวใจของเธอกำลังรู้สึกแล้วคิดอะไรอยู่กันแน่เขาไม่สามารถคาดเดาได้เลยจะมีสักครั้งบ้างไหมที่เธอจะมองผู้ชายคนนี้เกินกว่าคำว่าพี่ชายเขาอยากจะดูแลเธอใจแทบขาดแต่มันไม่มีสิทธิ์เขารู้ตัวเองดีคนที่ได้สิทธิ์เต็มที่อย่างธนภัทรทำไมมันถึงปล่อยภัทราวีทิ้งขว้างเอาไว้แบบนี้ทำไมมันถึงออกมาหาผู้หญิงคนอื่นที่ไม่ใช่ภรรยาของตัวเองพิงค์เราจะกลับกันเลยหรือเปล่ากลับบ้านไปหาไอ้ดินกันหญิงสาวใส่หน้าทางน้ำตาเธอหันมองเขาด้วยดวงตาที่แดงก่ำไม่ชอบเลยน้ำตาของผู้หญิงคนนี้ต่อหน้าคนอื่นๆภัทราวีทำเป็นเข้มแข็งเพียงเพราะไม่อยากให้คนอื่นไม่สบายใจไปด้วยแล้วจิตใจของคนที่แสร้งทำเป็นเข้มแข็งล่ะพังยับเยินแค่ไหนกันแล้วพิงกลับไม่ได้ค่ะพี่ดินจะผิดใจกับพี่พี ผิงไม่อยากให้เขาต้องทะเลาะกัน ปากเรียวบางสันระริก เธอไม่สามารถบังคับเสียงให้พูดออกไปได้ มันสั่นพร่าจนคนมองถึงกับต้องขบกรามแน่น พี่จะไปคุยกับมันเอง เจตรินกำหมัดแน่น ถึงเมื่อก่อนสองคนนั้นจะเคยคบกันมาก่อนก็จริง แต่ตอนนี้มันไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้ว เรื่องระยำพวกนี้มันเกิดขึ้นหลายรอบ จนหัวใจของภัทราวีแทบจะรับมันไม่ไหวอยู่แล้ว ใจคอมันจะปล่อยให้ผู้หญิงที่ขึ้นชื่อว่าเป็นภรรยา นอนจมอยู่กับความเสียใจหรืออย่างไร อย่านะคะพี่เจต หญิงสาวผวารีบคว้าแขนแกร่งของเจตรินเอาไว้ ไอ้พี น้ำเสียงของชายหนุ่มดูเหี้ยมกว่าเดิม แถมสายตาคมเข้มยังจับจ้องไปยังข้างหน้าด้วยความวาวโรด สายตาของเจตรินน่ากลัว จนภัทราวีรู้สึกไม่ดีไปด้วย หญิงสาวค่อยๆหันไปมองตำแหน่งที่ธนภัทรเคยยืนอยู่ เขาก็ยังอยู่ที่เดิม แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปนั้น เหมือนกับว่าหัวใจของเธอ ถูกแทงด้วยปลายมีดแหลมซ้ำๆ สมองมันเบลอไปหมด จนไม่สามารถขยับตัวไปไหนได้ สิ่งที่เคลื่อนไหวมีเพียงอย่างเดียวก็คือน้ำตา ธนภัทรกับลดาวันกำลังจูบกัน เธอรับมันไม่ไหวจริงๆ สิ่งที่เกิดขึ้นมันรุนแรงเกินกว่าที่เธอจะแบกรับความเจ็บปวดนี้เอาไว้ได้ อย่ามอง ภัทราวีปล่อยโฮออกมาสุดกลั้น เมื่อความมืดมิดปกคลุมดวงตาของเธอ เจตรินใช้มือปิดตาของเธอเอาไว้ เพื่อไม่ให้มองภาพนั้น ถึงตอนนี้จะเห็นแต่ภาพสีดำ แต่ภาพที่เขาสองคนจูบกัน มันก็ยังติดอยู่ในใจ ไม่สามารถลบเลือนออกไปได้ ร้องออกมาเถอะ พี่อยู่ตรงนี้ พี่จะเช็ดน้ำตาให้ผิงเอง เจตรินพูดด้วยความเจ็บปวด เห็นภัทราวีเป็นแบบนี้ คนที่แอบรักเธอนั้น เจ็บยิ่งกว่าหลายเท่า ชายหนุ่มจับร่างบางให้หันกลับมาหาเขา ทั้งที่ตายังคงปิดอยู่ และเธอก็ยังไม่หยุดร้องไห้ ผิงผิดมากเลยเหรอคะ ผิดมากเลยหรือเปล่า ที่รักเขาเกินไป ผิงไม่ได้อยากให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้น คนตัวเล็กพูดออกมาแทบฟังไม่ได้ศัพท์ เสียงนั้นสะอื้นหนัก จนกระทั่งเนื้อตัวสั่นเทาจนน่าสงสาร ขอโทษที่ลืมเขาไม่ได้ ถ้าเลือกได้ ผิงก็คงจะไม่รักเขาค่ะ ไม่อย่างนั้นก็คงจะไม่ต้องเจ็บแทบขาดใจตายอยู่แบบนี้ สิ่งที่เห็นเต็มๆตานั้น ไม่รู้ว่าอีกนานแค่ไหน เธอถึงจะลืมมันได้ แค่หลับตาอย่างนั้นน่ะเหรอ หลับตาแล้วมันจะไม่เจ็บใช่หรือเปล่า เธอหลับตาอยู่ในตอนนี้แล้วทำไมมันยังเจ็บ ทำไมน้ำตายังไหล เพราะสิ่งที่กลั่นกรองความรู้สึกนั้น ไม่ได้มาจากดวงตา มันมาจากหัวใจต่างหาก หัวใจที่ถูกแทงซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนหมดแรงแม้กระทั่งลืมตาขึ้นมา หรือเธอควรจะหันหลังให้กับความรักที่ตัวเองเคยวาดฝันเอาไว้ ความรักของธนภัทรมันไม่มีอยู่จริง เขาไม่เคยรักเธอ แค่เศษเสี้ยวก็คงจะไม่กระเด็นมาให้ ถ้าไม่กลับบ้านตัวเอง ก็ไปอยู่บ้านพี่ก่อนนะ ไม่ต้องกลัว พี่ไม่มีวันทำให้พิงเสียใจ ร่างสูงมองไปที่เดิมพบว่าธนภัทรกับลดาวันไม่ได้อยู่ตรงนั้นแล้วขอโทษนะคะพี่เจตเขาปล่อยมือลงก่อนที่คนตัวเล็กจะค่อยๆลืมตาขึ้นมามองหญิงสาวกัดปากตัวเองแน่นจนมันห่อเลือดรักตัวเองหน่อยสิพิงอย่าทำให้ตัวเองเจ็บแบบนี้รู้หรือเปล่าคนที่เจ็บยิ่งกว่าไม่ใช่เธอแต่มันก็คือเขานั่นเองคนที่ไม่มีสิทธิ์ดูแลหัวใจของเธอได้ วันนี้ผิงขอโทษพี่มากี่รอบแล้วมันไม่ใช่ความผิดของใคร แต่สิ่งที่เขาอยากจะรู้นักก็คือเธอรักธนภัทรมากขนาดที่จะยอมให้มันทำร้ายจิตใจขนาดนี้เลยหรือยังไงหัวใจไม่ใช่ของเล่นที่คิดจะทิ้งขว้างเมื่อไหร่ก็ได้แต่มันเหมือนอยู่อย่างหนึ่งเพราะหัวใจมีสิทธิ์พังได้เหมือนของเล่นผู้หญิงตัวเล็กๆแค่นี้ทำไมต้องแบกรับอะไรหลายๆอย่างเจ็บให้ตายแค่ไหนก็พูดออกไปไม่ได้จะกลับบ้านก็กลัวว่าพี่ชายจะถามหาเหตุผลภัทราวีกลัวนดลกับธนภัทรจะทะเลาะกันคนเดียวที่พอจะช่วยเหลือระบายความในใจได้ก็คือเขานั่นเองเจตรินบอกกับตัวเองว่าเขายอมทุกอย่างไม่ขอให้ตัวเองสมหวังเพียงแค่อยากเห็นผู้หญิงคนนี้มีแต่รอยยิ้มก็พอการขับรถกลับบ้านในวันนี้ใช้ความระมัดระวังมากขึ้นเจตรินบอกตัวเองอย่างนั้นเพราะวันนี้มีภัทราวีนั่งมาด้วยตลอดทางเธอเอาแต่นั่งเงียบๆเหม่อมองข้างทางทางที่ฟ้ามืดมิดจนแทบจะมองไม่เห็นสิ่งปลูกสร้างที่อยู่ตามข้างทางถึงกระนั้นแล้วก็ยังรับรู้ได้ว่าคนตัวเล็กยังมีน้ำตาแม้ว่าเธอจะไม่ได้สะอึกสะอื้นเหมือนก่อนหน้านี้ก็ตามเหมือนจะมีสายโทรเข้ามานะเจตรินเหลือบมองโทรศัพท์ของภัทราวีที่วางอยู่บนตักของหญิงสาวเขาเห็นแสงสว่างหน้าจอมันวาววับขึ้นมาคงจะเป็นเพราะร่างบางปิดเสียงเอาไว้มันจึงไม่ส่งเสียงใดๆภัทราวีใช้มือปาดน้ำตาออกไปก่อนจะคว้าโทรศัพท์ขึ้นมาเธอหลับตาลงแน่นด้วยความเจ็บปวดเพียงแค่ปิดตาภาพเหล่านั้นก็วิ่งเข้าสู่โสตประสาททันทีเสียงร้องไห้ของตัวเองรอยยิ้มของลดาวันที่ส่งให้สามีของเธอนั้นรวมถึงสายตาของธนภัทรที่ใช้มองคนรักเก่านั้นเต็มไปด้วยความอบอุ่นแตกต่างจากตอนที่ใช้มองเธอมันเหมือนฟ้ากับเหวเธอเลือกที่จะตัดสายทิ้งแล้วกดปิดเครื่องทันทีพอเธอหัวใจของเธอทำงานหนักเกินไปมันไม่พร้อมที่จะรับฟังหรือพูดคุยกับธนภัทรในตอนนี้เธอกลัวว่าตัวเองจะทนไม่ไหวแล้วร้องไห้ออกมาอีกรอบไม่อยากโดนชายหนุ่มตำหนิว่าสำออยบางครั้งอยากจะถามออกไปเขาคิดว่าคนที่ภายนอกดูเข้มแข็งแล้วภายในจะเหมือนภายนอกอย่างนั้นน่ะหรอผู้หญิงอย่างเธอจะเจ็บปวดจะเสียใจเหมือนคนอื่นไม่ได้สินะถึงไม่สนใจว่าภรรยาคนนี้จะรู้สึกอย่างไรเขาทำเหมือนเธอเป็นคนไม่มีหัวใจทั้งที่ความจริงแล้วเขาต่างหากที่ไม่มีหัวใจ ไอพีเหรอ เขาคงนึกได้ว่าคงมีนัดกับผิงมั้งคะหญิงสาวตอบด้วยความขมขื่นตอนนี้หน้าตาของเธอคงดูไม่ได้แน่ๆมันคงบวมไปหมดแล้วอย่าบอกพี่ดินนะคะพี่เจตพี่สัญญาคำไหนเป็นคำนั้นไม่ต้องห่วงนะเด็กน้อยคนตัวโตตอบเสียงนุ่มก่อนจะหันมองภัทราวีแวบหนึ่งเธอส่งยิ้มให้เขาเล็กน้อยถึงจะเป็นรอยยิ้มที่ดูฝืนๆแต่ก็ยังดีกว่าตอนที่เธอร้องไห้ธนภัทรขมวดคิ้วเข้าหากันอย่างเคร่งเครียดเมื่อโทรหาภัทราวีแล้วแต่โดนตัดสายพอโทรอีกรอบก็ดันปิดเครื่องชายหนุ่มเหยียบคันเร่งมากกว่าเดิมเพื่อที่จะรีบกลับบ้านให้เร็วที่สุดเขารู้เขาผิดนัดกับเธอแต่มันเป็นเรื่องที่จำเป็นและไม่อยากหลีกเลี่ยงเพื่อที่จะได้จบปัญหาเป็นอย่างๆไป บ้านดูเงียบกว่าปกติไม่มีร่างเล็กๆวิ่งออกมารับอย่างเช่นทุกวันข้อนี้เขาเข้าใจป่านนี้ภัทราวีคงจะโกรธจนเข้าห้องนอนไปแล้วกระมังธนภัทรถอนหายใจเฮือกใหญ่ก่อนจะเดินเข้าบ้านไปด้วยความรู้สึกแปลกๆคงชินแล้วกับการที่ได้เห็นใบหน้าหวานใส วิ่งออกมาจากบ้านด้วยรอยยิ้มดูเหมือนเธอจะดีใจที่เห็นเขากลับมาบางครั้งตัวเขาเองก็ต่อว่าหญิงสาวหลายครั้งว่าให้ลดกิริยาท่าทางแบบนี้ลงบ้างดวงตาคมเข้มสะดุดกับของบางอย่างตรงระเบียงร่างสูงก้าวเข้าไปดูก็พบว่าเป็นผ้าคลุมไหล่และหนังสือนิยายเล่มหนึ่งให้เดาว่าเธอคงมานั่งอ่านหนังสือรอเขาตรงนี้รวมถึงผ้าคลุมไหล่ด้วยช่วงนี้อากาศเย็นคนตัวเล็กเลยถือติดมือมามือหนาคว้าของทั้งสองอย่างขึ้นมาก่อนจะนำขึ้นไปให้ภัทราวีคงจะลืมเอาไว้ ครั้งนี้ขอยอมรับผิดและจะขอโทษคนเป็นภรรยาที่ผิดนัดไม่ว่าหญิงสาวจะต่อว่าอย่างไรเขาก็จะยอมรับฟังไม่แก้ตัวใดๆทั้งสิ้นแต่เมื่อเปิดประตูเข้าห้องนอนกลับพบแต่ความว่างเปล่าเครื่องปรับอากาศไม่ได้ทำงานอย่างที่คิดเอาไว้ธนภัทรรีบเปิดไฟด้วยความร้อนใจ ภายในห้องไม่มีร่างบางนอนอยู่บนเตียงทุกอย่างยังคงอยู่ในสภาพเรียบร้อยเหมือนว่าเธอไม่ได้ขึ้นมานอนหลังจากที่จัดการพับผ้าห่มตั้งแต่เมื่อเช้า แล้วภัทราวีไปไหนกันไวกว่าความคิดมือหนารีบควานหาโทรศัพท์ตัวเองก่อนจะต้องสะบัดออกมาเสียงดังเมื่อลืมไปว่าเธอปิดเครื่องไปแล้วก่อนหน้านี้ธนภัทรรีบเลื่อนหาเบอร์ของป้าอิ่มเผื่อว่าภัทราวีจะหนีไปนอนที่บ้านยายต้องใช่แน่ๆป้าอิ่มครับขอโทษที่ผมโทรมารบกวนตอนดึกคุณพีมีอะไรหรือเปล่าคะป้าอิ่มถามด้วยความไม่สบายใจ ความจริงเธอตั้งใจจะเดินเข้าไปหาภัทราวีแต่กลับพบว่าหญิงสาวกำลังนั่งร้องไห้สุดท้ายคนแก่อย่างเธอจึงเลือกที่จะเดินออกมามากกว่าเดินเข้าไปถามเพราะตอนนั้นภัทราวีอาจจะอยากอยู่คนเดียวพิงเขาอยู่ที่บ้านใหญ่หรือเปล่าครับคุณแม่ชวนไปนอนที่นั่นใช่ไหม เปล่านี่คะ คุณผู้หญิงไม่อยู่ค่ะ แล้วคุณผิงไม่ได้อยู่ที่บ้านคุณพีเหรอคะ คำตอบของท่านทำให้ร่างกายของธนภัทรอ่อนล้า มือหนากำเข้าหากันแน่น เมื่อนึกถึงใบหน้าน้อยใจของภัทราวี เธอคงจะโกรธเขามาก มีเรื่องเข้าใจผิดกันนิดหน่อยครับ ป้าพอจะรู้มาว่า วันนี้คุณผิงมีนัดกับคุณพี เธอดูดีใจมากเลยนะคะ อารมณ์ดีตั้งแต่เช้าเลย แต่พอตกค่ำป้าแวะเข้าไปหา กลับพบว่าเธอกำลังนั่งร้องไห้อยู่ตรงระเบียง ป้าก็เลยไม่ได้เข้าไป ภัทราวีกำลังร้องไห้อย่างนั้นน่ะหรอ คุณพีคะ ป้าอยากจะบอกว่า ตอนแรก ป้าก็ไม่ชอบคุณผิงเลยนะคะ แต่จริงๆแล้ว เธอเป็นคนน่ารักมากค่ะ ถึงจะดูรั้นๆ แต่ความจริงแล้วเธอเป็นคนที่แคร์ความรู้สึกของคนอื่นมากกว่าตัวเอง ไม่รู้ว่าคุณพีรู้บ้างหรือเปล่า ป้าเห็นคุณผิงแอบไปร้องไห้บ่อยมากเลยค่ะ ผมไม่รู้เลยครับ ธนภัทรลูบหน้าตัวเองด้วยความเครียด แอบไปร้องไห้อย่างนั้นน่ะหรอ แล้วต่อหน้าที่ทำเป็นเถียงชอดชอดแถมยังทำเป็นเหมือนไม่แคร์อะไรนั่นล่ะ คนที่ไม่เคยร้องไห้ให้เราเห็น เป็นเพราะเขารักเรามากเลยนะคะ คนที่ดูร่าเริงแบบนั้น เวลาเศร้า ไม่มีใครรู้หรอกค่ะ เพราะเธอไม่บอกใคร ไม่ใช่ว่าเธอไม่เจ็บนะคะ เพียงแต่เธอเลือกที่จะไม่แสดงออกมา รักษาคุณผิงเอาไว้ให้ดีเถอะค่ะ จับมือเธอให้แน่นๆ ก่อนที่เธอจะหมดแรงรักคุณพี เพราะป้าเป็นห่วงคุณทั้งคู่ เพราะว่าป้ารักคุณพี ป้าถึงได้บอกตรงๆแบบนี้ ตอนนี้ผิงอยู่ไหนก็ไม่รู้ค่ะป้าอิม ผมโทรไป เธอก็กดตัดสายแล้วปิดเครื่อง ผมไลน์ไปถามณดลแล้ว อีกฝ่ายตอบกลับมาว่า ภัทราวีไม่ได้ไปที่นั่น ก่อนที่มันจะส่งคำถามแบบกระหน่ำเข้ามาว่าเกิดอะไรขึ้น เขาเลยบอกไปว่าไม่มีอะไรแล้ว ตอนนี้ภัทราวีอยู่ที่บ้านใหญ่ ป้าเห็นรถคุณเจตขับเข้ามาค่ะ ไอ้เจตเหรอครับ คุณพีอย่าเพิ่งใจร้อนนะคะ ไว้พรุ่งนี้ค่อยไปรับคุณผิงกลับบ้านก็ได้ค่ะ เธอไม่มีวันทรยศ หรือแม้แต่จะนอกใจคุณพีแน่นอนค่ะ ป้าเชื่อแบบนั้น แล้วป้าอิ่มจะให้ผมปล่อยเมียตัวเอง ไปนอนบ้านผู้ชายคนอื่นเหรอครับ แถมผู้ชายคนนั้นยังแอบชอบเมียของเขาอีก ถ้าภัทราวีไม่โทรไปหาเจตริน แล้วมันจะมารับได้อย่างไรกัน คุณพีคะ ตั้งแต่อยู่กับคุณผิงมา ไม่เคยเชื่อใจเธอเลยเหรอคะ ถ้าเธอจะไป เธอก็คงจะไปนานแล้ว ไปตั้งแต่ตอนที่คุณพีพาคุณฟางเข้ามาในบ้าน ป้าบอกตรงๆเลยนะคะ ว่าป้าเองก็ไม่ชอบใจ ตอนนั้นฟางเขากำลังลำบากครับ มันจำเป็น บางทีเรื่องจำเป็นบางเรื่อง มันก็ถูกสร้างขึ้นมาได้ค่ะ คุณพีควรพิจารณาให้ดีๆ ส่วนเรื่องคุณผิง พรุ่งนี้ลองโทรหาคุณเจตดูนะคะ ถ้าคุณผิงเธอยังปิดเครื่องอยู่ ไปวันนี้ก็คงจะไม่มีอะไรดีขึ้นมา อารมณ์ยังคงร้อนๆกันทั้งคู่ ครับ ขอบคุณมากนะครับป้าอิม ธนภัทรวางสายด้วยหัวใจที่หนักอึ้งเขาล้มตัวลงกับที่นอน แล้วหลับตาด้วยความเหนื่อยล้า ภัทราวีโกรธเขามากขนาดไหนถึงได้ออกไปกับเจตรินแบบนี้ ร่างสูงเร่งตัวลุกขึ้นมา เพื่อเตรียมอาบน้ำอาบท่า เมื่อคิดว่าพรุ่งนี้ค่อยจัดการ เขาจะบุกไปหามันถึงบ้าน แล้วคุยกันให้รู้เรื่อง เอาให้เข้าใจกันไปเลย ว่าอะไรบ้างที่คนอย่างมันไม่มีสิทธิ์ วันต่อมาธนภัทรตื่นตั้งแต่เช้าตรู่ เมื่อคืนเขานอนไม่หลับ เพราะภายในหัวเอาแต่คิดเรื่องของภัทราวี เธอไม่เคยโกรธหนักถึงขนาดนี้ ส่วนมากก็จะแค่งอนๆ แล้วกลับมาเป็นเหมือนเดิม โดยที่เขาไม่ต้องทำอะไร แต่จะว่าไป พักหลังๆมานี้หญิงสาวดูเงียบลงกว่าเดิม บางครั้งก็ดูเหม่อลอย แต่เขากลับไม่ได้ถามอะไรออกไป ลองโทรไปหาคนตัวเล็ก ก็พบว่าโทรศัพท์ยังคงปิดเครื่องไว้เหมือนเดิม คราวนี้ธนภัทรไม่ลังเลที่จะกดหาชื่ออีกคน คนที่มารับเมียเขาออกจากบ้านอย่างถือวิสาสะ มันไม่รับสาย ธนภัทรแค่ยิ้มด้วยความรู้สึกที่บอกไม่ถูก ตอนนี้เขาโกรธจนเลือดขึ้นหน้าไปหมดแล้ว ถึงป้าอิ่มจะบอกว่าเชื่อใจผู้หญิงอย่างภัทราวีก็ตาม แต่การที่หญิงสาวไปอยู่บ้านผู้ชายคนอื่น ทั้งที่ตัวเองมีสามีแล้ว มันใช้ได้ที่ไหนกัน เธอควรจะจำให้ขึ้นใจบ้าง ว่าถึงอย่างไร เจตรินก็เป็นเพื่อนของสามีตัวเอง ข้อความไลน์ถูกส่งไปหาเจตริน อย่างน้อยก็ให้มันรู้ว่า คนที่มีสิทธิ์ตัวจริงกำลังจะไปรับเมียตัวเองกลับบ้าน มันเปิดอ่านแต่ไม่ได้ตอบอะไรกลับมา ถ้ามันไม่ใช่เพื่อนของเขามาหลายปี ก็คงจะโดนไปแล้ว โทรศัพท์แผ่เสียงร้องออกมา ปากอยากกระตุกยิ้ม สุดท้ายมันก็ยอมโทรกลับ แต่พอดูรายชื่อที่โทรเข้ามา ถึงทำให้เขาฉุนเฉียวเลยทีเดียว เพราะมันไม่ใช่เจตรินอย่างที่คิดเอาไว้ มีอะไร คุณพีครับ วันนี้มีประชุมตอนเก้าโมงเช้า เพราะตอนนี้แปดโมงครึ่งแล้ว แต่ธนภัทรยังไม่เข้าไปที่โรงแรมเลย ธนภัทรยกข้อมือที่สวมนาฬิกาขึ้นดูเวลา ก่อนจะพ่นลมหายใจออกมาด้วยความหงุดหงิด เลื่อนไปก่อน เขาตอบกลับไปแบบสั้นๆ อะไรนะครับ ผมบอกว่าให้เลื่อนไปก่อน แล้วจะบอกอีกที เขาตัดสายทิ้ง แล้วรีบคว้ากุญแจรถขับออกไปทันที เป้าหมายก็คือบ้านของคนที่ชื่อว่าเป็นเพื่อนอย่างเจตริน จบไปแล้วนะคะกับตวนรักสัญญาใจตอนที่สิบหก เป็นยังไงกันบ้างคะ พระเอกของเราเนี่ยต้องให้ป้าอิ่มสอนใช้ไม่ได้เลยจริงๆใช่ไหมคะ ส่วนนางเอกของเราเนี่ยตอนนี้น่าสงสารจะตาย ทุกคนคิดเหมือนกันไหมคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้น้องผิงด้วยนะคะ แล้วก็ฝากทุกคนคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนอ่าน และอย่าลืมกดไลค์หรือกดติดตามด้วยนะคะ เจอกันตอนหน้านะคะทุกคน ขอบคุณมากๆเลยค่ะ